นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมคุณทำแบบนี้ นี่นายหมายความว่าไงอ่ะฉันไม่เข้าใจ ฉันว่านายน่าจะจำผิดคนแล้วอ่ะหรือไม่ก็ต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลย
นี่แกมาทำอะไรในนี้อ่ะ นี่มันไม่ใช่ที่ของแก นี่แกขัดคำสั่งฉันเหรอ รีบออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะฉันจะบอกฝ่ายบุคคลให้ไล่แกออก
เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป คุณน้ำหวาน ฉันว่าเขามีอะไรจะคุยกับฉันนะคะ
อย่าสนใจไปเลยค่ะคุณแบม คนพวกเนี้ย วันๆไม่ทำอะไร เอาแต่คอยทำตัวน่าสงสาร เที่ยวขอเงินคนในบริษัทเขาไปทั่ว จริงๆแล้วถ้าไม่เป็นตามนโยบายของทางบริษัทอ่ะ ฉันไม่มีทางให้ฝ่ายบุคคลรับคนพวกนี้เข้าที่ทำงานหรอกค่ะ เออนี่เหลือเวลาอีกห้านาทีต้องเข้าที่ประชุมแล้วนะคะ นี่ ไม่ได้ยินหรือไง ออกไปได้แล้ว นี่ นี่นายทะเลาะทะเลาะเข้ามาได้ไงเนี่ย ที่นี่ห้องประชุมผู้บริหารนะ
คุณน้ำหวานครับคุณแบมตอนนี้เกิดอุบัติเหตุที่โรงงานเครื่องจักรทำงานผิดพลาดทำให้พนักงานเจ็บไปหลายราย
มันจะเป็นไปได้ยังไง เครื่องจักรของเรายังใหม่อยู่เลยนะ
ผมว่าอย่าเพิ่งถามอะไรดีกว่าครับคุณน้ำหวานคุณแบมรีบไปดูพนักงานก่อนดีกว่าครับ
คุณน้ำหวาน งั้นคุณรออยู่ที่นี่ก่อนแล้วกันนะ ถ้าทุกคนมากันครบแล้ว คุณเริ่มการประชุมก่อนได้เลยนะ
เชิญครับ
มาแล้วเหรอ แกนี่ทำงานไม่ได้เรื่องจริงเลย
ขอโทษครับคุณน้ำหวาน
ฉันบอกแล้วไงว่าให้เฝ้ามันไว้ให้ดีๆ อย่าให้มันมายุ่งยากกับคุณแบม ถ้าคุณแบมรู้เรื่องขึ้นมานะ ฉันจะไล่แกออก แล้วรู้เรื่องที่เกิดที่โรงงานไหม
ทราบครับ
แล้วเดี๋ยวแกรีบตามคุณแบมไปเลยนะ แล้วเฝ้ามันไว้ให้ดีๆ ทำยังไงก็ได้อย่าให้มันสืบมาถึงฉัน
ครับ
มันก็แค่โบนัส จริงๆแล้วคนอย่างพวกแกไม่สมควรจะได้รับมันด้วยซ้ำ ทำงานก็น้อยกว่าคนอื่น กล้าดียังไงมาเรียกนู่นนี่นั่นอะ ถ้าขืนยังไม่หยุดนะ จะทำเรื่องยุบแผนกนายทั้งหมด ข่าวนี้ได้ตกงานกันทั้งหมดแน่ แน่ นี่ แกคือหัวหน้าคนงานแผนกพิเศษใช่ไหม ฉันจะบอกว่าปีนี้แผนกนายอะไม่ได้เงินโบนัสนะ ทางบริษัทเขาตัดงบอะ ก็บริษัทเขาเห็นว่าแกทำงานไม่ได้มาตรฐานไงล่ะ ถามมาได้ มีอะไร ฉันบอกไม่มีก็ไม่มีสิ แกจะเลือกเชื่อฉันหรือเลือกเชื่อฝ่ายบุคคล ฉันเป็นเลขาคุณแบมประธานบริษัทที่นี่ เรื่องในบริษัทฉันรู้ดีกว่าใคร จะไปถามท่านประธานนี่เหรอ นี่แกคิดจะลองดีกับฉันใช่ไหม ถ้าแกยังไม่หยุดนะ แกหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกัน ออกไปได้แล้ว กลับไปที่ของนายได้แล้ว ยินแล้วอย่ามาเสนอหน้าอีก
สวัสดีค่ะคุณน้ำหวาน แล้วท่านประธานไม่เข้าประชุมเหรอคะ
พอดีว่ามีพนักงานบาดเจ็บที่โรงงานนะคะ ท่านประธานเลยแวะไปดูแป๊บหนึ่ง
อ้าว นี่หัวหน้าแผนกพิเศษนี่คะ ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะ
อ๋อ พอดีว่าฉันเรียกเขาเข้ามาถามอะไรนิดหน่อยอะค่ะ แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
เออคุณน้ำหวานคะเอ่อเรื่องเงินโบนัสของแผนกพิเศษอะค่ะที่คุณน้ำหวานบอกว่าท่านประธานให้โอนเข้าบัญชีคุณน้ำหวานทั้งหมดเลยเดี๋ยวคุณน้ำหวานจัดการเองเรียบร้อยแล้วนะคะ แผนกผมก็ได้เงินโบนัสเหมือนกันใช่ไหมได้สิคะแถมแผนกคุณอะได้มากกว่าแผนกอื่นเลยเพราะว่าท่านประธานบอกว่าแผนกคุณทำงานได้ดีมากเลยค่ะแล้วยังได้พิเศษเพิ่มอีกเดือนหนึ่งด้วยนะคะคุณไม่รู้เหรอ เธอบอกว่าแผนกพวกเราไม่มีโบนัส จริงเหรอคะคุณน้ำหวานคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงอะฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องท่านประธาน
ใจเย็นๆนะคะคุณเปรี้ยว ฉันว่าเรื่องนี้เราคุยกันได้ค่ะ เอ่อ เอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะแบ่งเงินให้คุณครึ่งหนึ่ง แต่คุณต้องสัญญากับฉันว่าคุณจะไม่บอกเรื่องนี้กับท่านประธาน
นี่คุณคิดว่าคนอื่นเขาจะทำพฤติกรรมเหมือนคุณงั้นเหรอ ทำงานกินเงินเดือนเหมือนกันแท้ๆทำกันได้ลงคออย่างนี้เขาเรียกว่าทำนาบนหลังคนชัดๆ
แกนี่มันโง่จริงๆเลย ฉันอุตส่าห์ยื่นข้อเสนอดีๆให้แต่ไม่เอา <laughs> มีหน้าทำงานมาเป็นสิบปีแล้วรถสักคันยังไม่มีเลย
ถึงฉันจะโง่แต่ฉันก็ไม่มีทางโกงใครคนเลวๆอย่างคุณน่ะทำงานอีกสิบชาติก็ไม่มีวันเจริญหรอก
นี่แกด่าฉันเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะน้ำหวานฉันได้ยินเรื่องทุกอย่างหมดแล้ว
ไม่จริงนะคะคุณแบมอย่าเข้าใจฉันผิดนะคะ ฉันอธิบายได้
เธอเลิกปั้นหน้าโกหกได้ละ นอกจากเธอจะโกงเงินโบนัสพวกเขาแล้วเนี่ยเธอยังไปบังคับให้แผนกจัดซื้อสั่งซื้อเครื่องจักรที่ไม่มีคุณภาพมาใช้ในโรงงานเราอีกจนทำให้พนักงานของเราต้องได้รับบาดเจ็บ คนของเธอสารภาพกับฉันมาหมดแล้วเธอทำแบบนี้ได้ยังไง
คุณแบมคะ ฉันขอโทษค่ะ ยกโทษให้ฉันนะคะ
เสียใจด้วยนะน้ำหวานฉันโทรเรียกตำรวจมาละเดี๋ยวเธอไปอธิบายกับตำรวจเองก็แล้วกัน